คนใส่คุมไม่ดี
XL สี
เป็นว่าถุงน่องให้เป็นคุม
ไปแล้ว ตัวทุกน้องไปแล้ว
เอาเสื้อจ้าเสื้อ
เสื้อครับ
พ่อกันหนึ่งตัวครับ
เอา พอการ
พ่อการหนึ่งโต
พอการก็ได้เยอะ
เขาบอกว่าแล้วเขาจะต้องโอนแหละ
พี่น้องพอกันใช่ครับ อยู่ครบเมดครับครบเมดครับ แม่ลุงก็อยู่นี่ครับ แม่ลุงแม่แก้ม อยู่เมดครับ นี่ จิมมี่นะครับ
บ่ได้ดอกมุ้งยิงพอบ่ได้น้ำมูดอก
สวัสดี
ไปห้องผักคุกก็ได้ดอก
พ่อเจ้าเขาแล้ว
มาซื้อซิปโตขึ้นมา ซื้อฝากเขา
น้องครับ
ยัง
แต่พอที่ไม่อาบเป็นคนข่อยกับท่านอาบ
โอ้ยเหลือกสีไปเป็นคนเหลือกสีไปแม่
ได้ที่ไหนจะคนพ่อก่อนนะ มันจะได้
ครับ คือห้องแห้งกันเนาะบาดเนาะ โอ้ย
ไปนอนแต่มีนี่กับมอนละ
บ่ต้องนอนหรอกครับมื้อนี้
เงา
บ่ต้องนอนดอกแม่ลูก
กดลักที่มันหนึ่ง
ไหน
กดลักที่มันหนึ่ง
เปาได้ตัวที่สองหรือยังครับยังครับ
โอ้ยขอตัวแรกตัวแรกเขาพามาตัวที่สอง
ยัง
มา
พ่อ
ได้สอง
พ่อท่านใดอยู่ที่ เอาทางนี้ครับ นี่เอาทางนี้
ตามรถเด็ดรถเด็ดมาก
ตามรถเด็ดครับ เอาเข้าข้างคุณก็ได้ เรื่องครับ ตั้งไงเพราะไอ้พี่พีท
ซื้อเลขซื้อเอาเองดอก
ไม่แก้มไปเราบ่ครับ
มันน้อยโอ้ย
ส่งง่ายไปเนาะ
ที่มากกับมามาบ่มากกับมาบ่มา
ครับผม
พระเอกบอกแล้วยังไปไหน
ไปทั้งไหนบุครับผม
ไม่ยาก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 
ขี้เมาสวัสดีพี่ขี้เมาสัญจรนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณพี่ขี้เมานะครับที่เข้ามานะครับ เมาสัญจรนะครับผม มาครับเอินกันมาครับ
แล้ว
อ้าว ได้แล้วครับ ประการนะ กดอ่ะ กดได้
กดได้แล้วดิเหลือเพราะการนี่ดิ
เอา
พอมาเท่าไหร่สิ
ยังกดได้
พ่อเป็นนักก้อนผมเอาผมได้พี่เสื้อ
พี่ปอได้แล้วสองตัวนะขอบคุณครับ แต่พี่ปอยังไม่ได้ครบสีเลย
โอ้ยสัตว์
รอเลย
เสียงดังไหล
โอ้ย สัตว์
XL มี
ให้คนหนึ่งตัวเดียวกันมันบ่
นี่
นะครับ เอาหุ่นอยู่หุ่นแล้วครับ
ตัวเลยเหรอ
อ้าวประกันชัยได้แล้ว
เมื่อวานเราไม่น่าซื้อกันก่อนเลย
อะไร
เอามาสิ
ทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ
เขาจดแล้วเขาจดลงแล้ว
ให้ลูกสาวเส้นก่อน แล้วพ่อหมดถุงได้ยัง
ว่าหมดตุ้มยังไม่ได้ครับ
สีเหลืองตัวหนึ่ง
ยังไงพยุงเป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เอาหมดถุงกี่ตัวสองตัวเหรอ
ไม่เซ็นมา
มวนมวนพี่น้องมวนมวนคุณเอยังไม่มีใคร
ครับ
ยังไม่ได้เลยนะ
เซ็นอันนี้ของพ่อที่ซื้อให้นะ เซ็นมาเนี่ย
พี่น้องครับ
ตัวแล้วเหรอ
ครับกดสองตัวบ่ ผมกดสองตัวบ่ครับ
ตัวนี้โอนหรือยัง
เพราะวันนี้จะใส่สีเหลือง
กดได้สองตัวแล้วกดได้สองตัวแล้ว
ไอ้รวดปรากฏมันใส่คู่ไม่ดี
แล้วพ่อกดใส่
ใส่คู่มาก
เอาคนเดียวพอ
นี่เราเสื้อการใช้แต่ใส่มา
แล้วคนเดียวพอ
ใช่
ขอบพระคุณเสื้อจาก แม่แม่นะครับ
เอาเป็นเสือ เอานัง
สามตัวเลย
ไปคลิป
เสื้อจะหมดแล้วนะครับ
เอาเสียลงบดีน้องออกมาพอดีเลยบ่ลง เลยไหลขึ้นไป พี่น้องครับ
จะใส่เหลือง
เราคุณต้องขายไปแบบ
เสียอายว่าใส่หนาวบ่
อันนี้คือ
ถือให้ครบ8 นาทีนะ
อย่างอังกฤษ
รถมาแล้ว
ให้ให้ครอบครัวกับครูเอ คนละหนึ่งตัว
ครูเอก็ได้อีก
ครูเอมาแล้วแม่ ของครูเอ ของครูเอไซส์พิเศษ
ถ้าใคร
ของพี่เอ XL เท่าไหร่พี่ XL พี่ XL
ครับ สวัสดีพี่ซัมซุงครับ
ถ้า 2XL 400
FC สปปลาวครับผม
3X
นะครับ
3X ก็400นะครับ 3X 400แต่โอนแล้วโอนแล้ว
ไม่รู้ว่าใครจะเมตตาซื้อให้หมวดจุ๋มสักตัวหนึ่ง
อะไรนะ
ผู้ใดเอาไปแล้วกับตีก่อนไม่รู้ใครจะเมตตาซื้อให้หมวดจุ๋ม
บอแล้วจดเลย
จดไว้เดี๋ยว
แต่ยังว่าจะตุกคนข่อยบอกเราไปเร็วเจ้า
เจอนนท์
เออแล้วบ่อยข่อย บดบอกแน่ก็แล้วข่อยบ่บดดอก
เขาก็สิเงียบเงียบไปเลย
อ่านว่า เข็มอะไรนะเข็มพรเข็มพร
ขอบคุณอื่นครับ
ครับ
เอาอีกลูกเร็วอีก10ตัวสุดท้าย
ครับ
เหลือ10ตัวสุดท้าย
เจ้าระดับเดิมให้คุย
กดได้กี่ตัวแล้วนี่
เป็นดีๆเลย
ซื้อให้น้อง อ๋อขอบคุณครับ FC อังกฤษนะครับ
รู้จุดของตัวเอง
แม่สีเขียวคิดมากแม่
ที่เดียวดอกเนาะเจ้าเออเจ้าก็เดิมไปค่อยค่อยเดี๋ยวเพิ่นแพง
พอแล้ว